สวัสดีครับ วันนี้จะมา เอาแนะนำวิธีการเชื่อมต่ออุปกรณ์ นะครับ เข้ากับโปรแกรม EasyZoneTimer นะวิธีการมียังไงบ้างเดี๋ยวเรามารู้กันนะครับ เริ่มต้น ตัวโปรแกรม EasyZone ปลั๊กไฟนะครับตัวโปรแกรม EasyZone เสียบเข้ากับ ไฟบ้าน เมื่อเสียบแล้ว โปรแกรมก็จะทำงานทันทีนะครับเราตั้งโปรแกรมไว้ว่า เมื่อ มีการเสียบไฟมีไฟเลี้ยงเข้ามาโปรแกรมจะทำงานทันที เกิดไฟดับ ไฟมาโปรแกรมก็จะทำงานทันทีนะครับ ต่อไปครับ ตัวเราเตอร์ สายแลนเราเตอร์เสียบเข้ากับ ตัว โปรแกรม EasyZone นะ อะแดปเตอร์ นะครับเสียบเข้ากับไฟบ้าน ชุดต่อไปครับ อุปกรณ์ตัดไฟ นะตัว สาย ยู เอส บี นะครับที่เชื่อมกับรีเลย์ นะเสียบเข้ากับตัวโปรแกรม ช่อง ยู เอส บี ปลั๊กไฟของตัวตัดไฟนะครับ เสียบเข้ากับไฟบ้าน ขยาย ตัวขยายนะครับที่เราใช้ ในการ เปิดเสียง เสียบเข้ากับตัวตัดไฟช่องไหนก็ได้ แค่นี้นะครับ การเชื่อมต่ออุปกรณ์ก็ เป็นอันเสร็จสิ้นนะไม่มีอะไรยากนะครับ เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปเราจะมาเรียนรู้เรื่องของโปรแกรม นะว่าในแต่ละเมนูใช้งานยังไง วันนี้ ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ